สวัสดีครับพบกับช่องไลค์สาระ channel อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็นะครับ มีเทคนิคดีๆนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับ การป้องกันโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับก็คือว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า มีคนรู้จักนะครับ รหัสของโปรไฟล์ Facebook ของเราเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถ เข้านะครับกดเข้าล็อกอินเข้าไปในโปรไฟล์ของเราได้ง่ายๆนะครับ แต่วันนี้นะครับมีวิธีนะครับ ป้องกันแบบนี้นะครับแบบ2ชั้นเลยนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ดีๆจากทางช่องไลค์สาระ channel นะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook นะครับ อันนี้จะเป็นการป้องกันแบบ2ชั้นเลยนะครับหลังจากที่เรา สมมติว่าเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราไปเข้าFacebook จากเครื่องอื่นเนี่ยนะครับมันจะต้อง มีการส่งรหัสผ่านทางโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยนะครับเป็นการป้องกันแบบ2ชั้นเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับแค่รู้รหัสผ่านหรือว่ารู้อีเมลนะครับ ของเราก็เข้าได้แล้วนะครับทีนี้เราจะมาทำวิธีการป้องกันแบบ2ชั้นเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแอป Facebook เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดไปที่ โปรไฟล์ของเราครับก็คือรูปของเรานะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ สังเกตเห็นตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม3จุดตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรากดเข้ามา ก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตรง ดูทางลัดความเป็นส่วนตัวนะครับ ดูทางลัดความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไป หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับมันมีอยู่เมนูหนึ่งนะครับก็คือเมนูนี้ นะครับบอกว่าใช้การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น นะครับ ใช้การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับกดเข้าไปเลย อันนี้นะครับผมได้ทำการ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะลองเข้ารหัสแล้วก็พาคุณผู้ชมทำนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเข้ารหัสแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับคือตอนนี้ผมได้ทำการเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะปิดนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทำ นะครับทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผม back กลับไปนิดนึงนะครับ back กลับไปนิดนึง เนี่ยมาอยู่ที่หน้านี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาอยู่หน้านี้เราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับยืนยัน การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับกดเข้าไป ทีนี้เขาจะบอกว่าเลือกวิธีการรักษาความปลอดภัยนะครับเราจะใช้แบบ แอปยืนยันตัวตนอันแรกนะครับบอกว่าใช้แอปเช่น Google Authenticator นะครับหรือ Duo Mobile นะครับเพื่อสร้างรหัสยืนยันเพื่อการป้องกันที่มากขึ้นนะครับหรือ จะใช้แบบนี้นะครับเป็นการส่งข้อความ SMS นะครับเพื่อรับรหัสยืนยันเพื่อเป็นการป้องกัน เพื่อเป็นการปกป้องความปลอดภัยให้คุณนะครับทีนี้ผมจะลองใช้เป็นแบบนี้นะครับ ใช้ข้อความ SMS นะครับก็กดเข้าไป หลังจากกดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาจะให้เราระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่จะให้ทาง Facebook เนี่ย ส่ง SMS ให้เรานะครับอันนี้คือเป็นเบอร์โทรของผม นะครับหรือคุณผู้ชมจะเพิ่มเบอร์โทร นะครับตรงนี้เป็นเบอร์ใหม่อีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวของเรานะครับ นะทีนี้ผมจะ ใช้เป็นเบอร์นี้ก็แล้วกันนะครับเป็นเบอร์นี้ก็แล้วกันนะครับทีนี้ก็กดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อเสร็จปุ๊บทีนี้ ก็รอรหัส นะครับจากทาง Facebook นะครับส่งมาให้นี่ครับมาแล้วครับ นี่คือรหัสนะครับที่ Facebook ส่งมาให้576904นะครับเราก็มาใส่ตรงนี้ครับ นี่576904นะครับเสร็จ ใส่รหัสเสร็จก็กดดำเนินการต่อ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับเบอร์นี้เรียบร้อยนะครับก็กดเรียบร้อย ทีนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าถ้าเกิดผมใช้ เป็นโทรศัพท์เครื่องอื่นของผมเนี่ยนะครับ แล้วเข้าไปที่ Facebook นะครับ มันจะแจ้งเตือนมาว่ายังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเปลี่ยนโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นแท็บเล็ตนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Facebook นะครับ กดเข้าไปที่ Facebook นะครับ เพื่อที่จะมาดูว่านะครับ Facebook ของผมที่ทำการตั้งค่าล็อก2ชั้นไว้เมื่อกี้นะครับ มันจะมีผลยังไงนะครับ กดเข้าไปที่ เข้าสู่ระบบบัญชีอื่นนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องนี้นะครับ เข้า Facebook ของผมนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราใช้แท็บเล็ตนะครับมานะครับจะเข้าบัญชีเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มีเสียงนะครับ ข้อความขึ้นมาบอกว่าจะต้องใส่รหัสนะครับ ไปที่เบอร์โทรโทรศัพท์ของผมนะครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้ บันทึกหน้าจอเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีข้อความเด้งไปบอกว่า คุณจะต้องใส่รหัสนี้นะครับ ในเครื่องแท็บเล็ตนะครับ ที่เรา จะเข้าโปรไฟล์ Facebook เนี่ยนะครับ จะต้องใส่รหัสที่ทาง Facebook ส่งมาให้นะครับเนี่ยครับเห็นบอกว่า ต้องใช้รหัสเข้าสู่ระบบนะครับ ป้อนรหัสที่เราส่งไปให้คุณทางข้อความ SMS เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็มันก็จะเป็นการป้องกัน ระบบโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ไม่ให้คนอื่นเข้าได้หรือว่า ไม่ให้ถูกแฮ็กนั่นเองนะครับเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ป้องกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ หรือว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องไลค์สาระ channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ